ชีวิตมีคุณค่าเมื่อมาหาอาจารย์เอก สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์ วันนี้อาจารย์จะมาบอกวิธีการสร้างพลังจิตในระดับต้นแบบง่ายๆให้กับพวกเรากันนะครับ วิธีการสร้างพลังจิตในระดับต้นแบบง่ายๆ อาจารย์จะมาบอกแนวให้ประมาณ หก ขั้นตอนเนาะที่สามารถเสริมสร้างพลังจิตของเราได้อย่างดีเยี่ยม มาเริ่มกันเลย อันดับที่หนึ่ง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายที่ทำให้อวัยวะได้มีการเคลื่อนไหว มีการสั่นสะเทือน ทำเป็นประจำทุกวันหรือสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง อันนี้แหละครับจะทำให้เรามีการปรับสมดุลระหว่างจิตกับกายเราได้ เป็นการสร้างพลังจิตให้เราได้ในระดับหนึ่งทีเดียว อันดับสอง การฝึกสมาธิด้วยวิธีการนั่งก็ได้ นอนก็ได้ ยืนก็ได้ หรือเดินก็ได้ เพราะว่าการทำสมาธิมันมีหลายรูปแบบ เอาให้ถูกจริตของตัวคุณนะครับ ลองฝึกการทำสมาธิของคุณ แล้วรวมความคิดให้เป็นหนึ่งในทุกวันเวลาการทำสมาธิเนาะ ลองไปหาจริตดูนะครับว่าการฝึกสมาธิด้วยวิธีการนั่งนอนยืนหรือเดิน อันไหนเหมาะกับคุณ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วยสร้างพลังจิตได้เช่นเดียวกัน ต่อมาข้อที่สาม อันนี้อาจารย์ก็เน้นเลย เรื่องการฝึกหายใจ การฝึกหายใจ ถ้าเราฝึกหายใจเป็น เราจะรับพลังปราณหรือพลังชีนะครับ พลังชีวิตได้ดี การฝึกพลังพลังปราณบ่อยๆ และเก็บพลังปราณให้เป็น จะเป็นการเพิ่มพลังจิตและกายให้กับเราได้ทุกวันโดยอัตโนมัติเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องการฝึกหายใจจึงมีความสำคัญมากในการสร้างพลังจิตให้กับตัวเอง ข้อที่สี่ ฝึกจิต ฝึกแผ่เมตตา เติมความรัก ความเมตตา ความกรุณาปราณีเข้าไป ฝึกให้จิตของเรารู้จักเป็นผู้ให้นะครับ นั่นหมายถึงอะไรครับ เราเป็นผู้ให้ก็คือเราต้องมีการเอื้อเฟื้อส่งต่อไม่คิดที่จะเอาเปรียบผู้อื่นหรือแย่งชิงกับใครมา การฝึกจิตให้เป็นผู้ให้โดยการใช้หลักของการเมตตาธรรมบำบัด หรือเมตตาสมาธิ หรือการส่งความรักความปรารถนาดีให้กับผู้คน การฝึกจิตแบบนี้จะช่วยสร้างพลังจิตให้กับเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเนาะ ต่อมาข้อที่ห้า การที่เราจะ ให้มีพลังจิต ในระดับต้นๆได้ดีนั้นเราก็ควรดูแลสุขภาพของเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการ รับประทานอาหาร ก็ควรจะเป็นอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราการดื่มต่างๆก็ควรจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราเพราะฉะนั้นการเลือก สรร การดื่มการทานอาหารจึงมีส่วนสำคัญในการสร้างพลังจิตให้กับตัวเราเช่นเดียวกัน ต่อมาข้อที่หก ถ้าคุณต้องการสร้างพลังจิตในระดับต้นอย่างง่ายๆได้ ต้องไม่มีการใช้ยาเสพติดทุกชนิดเลย ยาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชนิดของเสพติดเช่นบุหรี่เหล้ากัญชา ยาไอซ์ยาเฮโรอีนยาต่างๆก็ตามอะไรก็ตามที่มีผลในทำให้ ประสาทของคุณ นะครับหรือ ทำให้เราเนี่ยขาดสติหรือ หลุดจากสภาวะที่ควรจะเป็นนะครับหรือมีอาการติดยาเสพติดต่างๆเนี่ย มันจะไม่สามารถทำให้เราสร้างพลังจิตได้เพราะฉะนั้นการสร้างพลังจิตต้องไม่มีการใช้ยาเสพติดทุกชนิดเลยนะครับก็เป็นหลักง่ายๆประมาณหกข้อที่อาจารย์จะมาคุยให้ฟัง ถ้าเราปฏิบัติเช่นนี้ได้นะเราก็จะทำให้เรามีสุขภาพดีร่างกายเราจะแข็งแรงเราจะมีพลังจิตที่แข็งกล้าในระดับพื้นฐานเลยทีเดียวและมีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสสดชื่น เราจะสังเกตเลยครับว่าถ้าเราปฏิบัติได้หกข้อ เราจะมีผิวพรรณที่ค่อนข้างจะผ่องใสเราจะดูอ่อนกว่าวัย และจิตที่มีพลัง จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีสติคุมความคิดความรู้สึกอารมณ์ได้อย่างดีและจะไม่แสดงสภาวะอารมณ์ที่ไม่ดีออกมาแม้ว่าเราจะตกอยู่ในสภาวะของความทุกข์ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม เราก็จะมีความสามารถในการ อดทนได้เพราะ ที่อาจารย์เคยบอกเสมอและครูบาอาจารย์ท่านก็บอกเสมอว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าเราฝึกจิตและมีพลังจิตในระดับต้นได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีสติควบคุมสติควบคุมความคิดควบคุมความรู้สึกอารมณ์ได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ฝึก และเมื่อเราตกอยู่สภาวะอะไรที่ ลำบากหรือมีปัญหาหรือมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นลบๆเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเราเนี่ยเราก็จะสามารถ ประคองไว้นะครับได้ดี และสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เรามีปัญหาหรือ สภาวะจิตที่ตกไปเนี่ยเราสามารถประคองจิตเราได้แล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่น และรวดเร็วกว่าคนปกติทั่วไปอย่าลืมนะครับจำไว้เลยว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับแล้วเรามาพบกับบทความข้อความดีๆองค์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกกับอาจารย์ใหม่ในคราวหน้าแล้วเราพบกันนะครับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ